สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะพานะครับมาแนะนำนะครับวิธีการดูแลนะครับเฟิร์นในกลุ่มไดนาเรียนะครับ หรือถ้าเกิดว่าในประเทศไทยเราก็จะเรียกว่าต้นกระแตไต่ไม้นะครับ ส่วนแต่ละภาคเนี่ยอาจจะมีชื่อที่แตกต่างกันไปนะครับ เรามาดูวิธีการดูแลนะครับสำหรับเจ้ากระแตไต่ไม้นะครับ สายพันธุ์ของที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เวลาหน้าแล้งเนี่ยหรือช่วงที่ขาดฝนน่ะเขาจะมีการทิ้งใบนะครับ ใบก็จะเหี่ยวโรยไปแบบนี้เลยนะครับ ก้านใบจะพักตัวนะครับ และส่วนตรงนี้ก็จะสะสมอาหารเก็บไว้ รอสำหรับเวลาที่มีหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะแทงยอดออกมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงไว้ตามบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการรดน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีใบได้ตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการรดน้ำแต่ถ้าเกิดอย่างต้นนี้คือผมปลูกไว้นะครับ เป็นบริเวณในสวนนะครับ ก็ปล่อยทิ้งๆเลยก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ได้รดน้ำไปครั้งหนึ่งนะครับเขาก็เริ่มตื่นขึ้นมานะครับ มียอดออก มียอดใหม่ออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการได้รดน้ำไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะต้องรดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรดครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีการหยุดไปนานแล้วก็กลับมารดใหม่นะครับทำแบบนี้นะครับ ต้นมันจะปรับสภาพไม่ทัน ก็จะทำให้นะครับ สารอาหารที่ถูกเก็บเนี่ยมันฝ่อไปนะครับ แล้วก็จะเน่านะครับ มันจะเหี่ยวไปเลย ก็จะทำให้ต้นกระแตไต่ไม้นะครับ ตายนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไม่รดน้ำก็คือต้องทิ้งไว้แบบไม่รดน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่ารดบ้างไม่รดบ้างเนี่ย มันก็จะปรับตัวไม่ทันนะครับ แล้วก็จะตายนะครับ เพื่อนๆที่เลี้ยงก็ผมก็แนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะให้มีใบเนี่ย ก็ควรที่จะรดน้ำเขาตลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาพักตัวแล้วหรือเพื่อนๆไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย ก็ทิ้งเขาไว้แบบนั้นนะครับ ไม่ต้องรดน้ำอะไรเลย เพราะว่าเขามีสารอาหารเก็บไว้ตามข้อต่อนะครับ มันเป็นคล้ายๆเป็นหัวนะครับ เห็นไหมนี่ก็จะมียอดออกมา เขาก็จะออกมาตามกาบนะครับ แล้วพอมีใบแตกมากๆเนี่ย กาบก็จะมีการแตกผลัดกาบใหม่นะครับนี่ให้ดูรอบๆต้น ถ้าเกาะต้นไม้เนี่ยไอ้เฟิร์นพวกนี้มันก็จะค่อยๆลามขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับนำมาใช้จัดสวนป่านะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ เป็นต้นที่มันมีใบสมบูรณ์แล้วก็ได้เอามาปลูกไว้นะครับ ข้างล่าง สามารถที่จะปลูกลงดินได้นะครับสำหรับเฟิร์นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะปลูกในกระถางลงดินก็สามารถที่จะทำได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่เอาลงดินนะครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นที่ผมเอามาปลูกลงไว้กับดินเลยนะครับ ไม่ได้ใส่วัสดุเป็นกาบมะพร้าวหรืออะไรเลยนะครับ คือปลูกลงดินแล้วก็ เอาไม้เนี่ยเอาเศษไม้มาวางไว้ข้างๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีไม้แบบนี้ แล้วก็เอาทั้งกอเนี่ยมาแบ่งๆนะครับ แล้วก็วางปลูกเอาดินกลบเลยนะครับ นี่เห็นไหมปลูกลงดินก็สามารถทำได้นะครับนี่ เขาก็จะแตกเป็นคล้ายๆกับเป็นหัวนะครับ จะไหลไปเรื่อยๆตามพื้นอ่ะ แล้วก็จะมีการแตกกาบใหม่นะครับ ปีละ1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าแต่ถ้ามันสมบูรณ์มากๆเนี่ย ใบเนี่ยสามารถที่จะออกมาตลอดนะครับได้ทั้งปีเลยก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับนี่ แต่ถ้าเกิด เราได้ทิ้งช่วงขาดน้ำมันไปสัก ระยะหนึ่งนะครับ ใบก็จะเหี่ยวนะครับ เหี่ยวแบบเหมือนต้นวิดีโอเลยนะครับ ก็จะ ไม่มีใบมันจะทิ้งใบตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย สะสมอาหารไว้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาดูบริเวณเง่านะครับ เจ้าเฟิร์นตัวนี้นะครับ ก็ขยายพันธุ์นะครับ สามารถตัดแบ่งแยกได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะขยายพันธุ์เนี่ยสามารถแบ่งเป็นชิ้นๆนะครับ แต่ขอให้มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่สักนิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันชิ้นน้อยไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเน่านะครับ เพื่อนๆในการจะแบ่งเนี่ยก็สามารถนะครับใช้มีดตัดแล้วก็นำมาปลูกนะครับ ตาม พื้นที่ต่างๆได้เลยนะครับ สามารถเอาไปเกาะกับต้นไม้ได้นะครับ ทุกชนิดเลย เพราะว่า มันเป็นเหมือนเฟิร์นคล้ายๆเฟิร์นอิงอาศัยนะครับ นี่เขาก็จะมีสปอร์ใต้ล่างเลยนะครับ ไอ้สปอร์ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันตกไปในที่ชื้นเนี่ยมันก็จะ ขึ้นแล้วนะครับ มันขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับเฟิร์นตัวนี้ สำหรับทางภาคใต้เนี่ยก็จะพบได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตามสวนปาล์มหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย แทบจะทุกที่นะครับของประเทศไทยเลยที่ติดกับภูเขานะครับ มีลำธารหรือว่ามีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์เนี่ย พบได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่เห็นไหม ส่วนข้อควรระวังก็ที่บอกนะครับ ก็คือถ้าลดน้ำแล้วเนี่ยก็ควรที่จะลดตลอด หรือถ้าปล่อยให้แห้ง ก็ควรที่จะปล่อยให้แห้งตลอดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะปรับไม่ทันนะครับ อย่างการนำไปใช้งานเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปดีไซน์นะครับ ห้อยแขวนหรือว่าจะเกาะต้นไม้ ไม่ว่าจะ เอาไปใช้กับลำธารน้ำตกจำลองนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าใบเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างจะพลิ้วนะครับ สวยงามนะครับ นี่ สามารถอยู่ติดริมน้ำได้นะครับ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะอยู่ในน้ำได้นะครับ คืออยู่บริเวณริมน้ำเนี่ย สามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็แตกใบได้ดีเลยนะครับนี่ ส่วนเรื่องของปุ๋ยนะครับ ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องปุ๋ยนะครับ เพราะว่าแค่เขามีน้ำลด แล้วก็มีแสงแดดแบบ เพียงพอนะครับ สามารถเนี่ยผมขอบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเฟิร์นตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ปลูกในร่มตั้งแต่แรกเนี่ยก็ควรที่จะอยู่ในร่มนะครับ แต่ถ้า มันโดนแดดตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นกาบสีน้ำตาลแล้วเราเอามาปลูกไว้ บริเวณแดดเนี่ยมันก็จะสามารถปรับสภาพนะครับให้อยู่กับแดดได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเรื่องของความชื้นในดินเนี่ยขาดไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอามาปลูกกลางแดดเนี่ยต้องมีความชื้นในดินค่อนข้างสูงนะครับอย่างบริเวณนี้ก็จะมีน้ำไหลมาทุกวันนะครับคือผมปล่อยเป็น น้ำบาดาลนะครับจะปล่อยไปทั่วสวนเลยก็มันก็จะมาเจอแบบนี้ทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากเอาไปปลูกกลางแดดเนี่ยก็ควรที่จะมีแหล่งน้ำใกล้ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปลูกในร่มเนี่ย ก็ แนะนำให้เป็นพวกกับมะพร้าวหรือว่าเป็นวัสดุที่มัน ปลูกกล้วยไม้อะไรตามเนี้ยคือใช้ได้หมดเลยนะครับเฟิร์นตัวนี้ไม่เรื่องมากครับดินก็อยู่ได้นะครับนี่ เกาะต้นไม้ก็สวยนะครับ หรือถ้าเกิดบางท่านเนี่ยมีไอเดียนะครับเอาไปไว้ตามก้อนหินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินแบบ หินแกรนิตหินฟองน้ำอะไรสามารถนำไปเกาะนะครับเมื่อเขาติดแล้วเนี่ยจะสร้างความเป็นธรรมชาตินะครับให้ดูสวยนะครับดูสปอนนะครับเยอะมาก สวยมากเลยครับใบนี้ นี่เห็นไหมครับ ก้านของเขานะครับสามารถยาวได้มากกว่านี้นะครับคือนี่ก็คือ มันเพิ่งแตกมาเป็นชุดแรกนะครับตอนแรกปล่อยให้มันแห้งไปเลยอันนี้เพิ่งจะเริ่ม แตกออกมานะครับเพิ่งอายุได้ประมาณเดือนหนึ่งเองนะครับนี่ เพราะว่าผมได้ขยายพันธุ์แบ่งออกไปเมื่อก่อนปลูกไว้บริเวณนี้เต็มหมดเลยนะครับ ก็แยกออกไปใส่กระถางบ้างนะครับแล้วก็เอาไปเกาะต้นไม้ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบคลิป วิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยใดๆนะครับอยากที่จะสอบถามวิธีการปลูกหรือการดูแลต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาในคลิปนะครับผมจะตอบคอมเมนต์ให้นะครับ แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับกด Subscribe กดถูกใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของเฟิร์นแล้วก็ต้นไม้จัดสวน สวนป่าต่างๆนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ